เฮ้ย อันนี้หนาๆหรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง มีมีอะไรด้วยอยู่ในซองนี้ The Collectors Corner อี พี ที่ สิบสอง เปิดกล่อง Goodwin Champions สองพันยี่สิบ ได้การ์ดสแตมป์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Collectors Corner หนึ่งในซีรีส์ของช่องของเรา Just Jamming ผมตีตี้หนึ่งใน Content Creator ของ section นี้ครับ วันนี้นะครับผมอยากเอากล่องนี้มาเปิดครับ กล่องนี้คือกล่อง Goodwin Champion สองพันยี่สิบ นะครับ บริษัทผลิตเป็นของ Upper Deck ผมอยากเอารุ่นนี้มาเปิดนะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดที่ผมคิดว่าแปลกตาดี เห็นไหมครับ มันมีการ์ดเอ่อเป็นเหรียญได้ด้วย แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าชิ้นส่วนจากหนังสือของนิทานอีสปอะครับ แล้วก็มีพวกพื้นสนามของอันนี้ของ Michael Jordan ส่วนแล้วก็มีลายเซ็นปกติเนาะ แล้วก็คือรุ่นนี้มันรวมหลายกีฬาเลย แล้วก็รวมแบบพวกดาราเลยด้วยนะครับ ผมเลยอยากลองเอามาเปิดบ้าง แล้วก็กล่องนี้นะครับคือการันตี สาม ฮิตต่อกล่องนะครับ ก็คือ Autograph Relics Manufacturer Patches or ทรี ดี Lenticulars ก็ได้หมดนะครับ on average แล้วก็กล่องนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบครับ ห้า การ์ด per pack นะครับ แล้วก็มี ยี่สิบ แพ็คในกล่องครับ ราคากล่องนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็ถือว่าไม่แพง แต่ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ก็ Upper Deck ไม่ค่อยมีคนเล่นกันในไทยแหละ แต่ผมคิดว่าอยากเอามาเปิดสนุกๆบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเลยกันครับ ก็วิดีโอนี้ผมขอสัก สามสิบ ไลค์แล้วกันนะครับ ถ้าถึงจะผมจะซื้อกล่องมาเปิดอีก ผมมี line up ไปแล้วกล่องอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้ก็ใส่ถุงมือสีดำนะ เห็นหลายๆคน recommend เข้ามา เพิ่งเพิ่งมีโอกาสได้เปิดการ์ดเนี่ย นี่กล่องสวยนะ ผมว่ากล่อง Upper Deck มันสวยเนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันที่ซองแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ มามามาเริ่มกันเริ่มกันซิโมนมานูเอลนะครับ จากกีฬาว่ายน้ำครับเบรนดอนเบลิสจากเออเป็นนักร้องนะครับ musician นี่มีการ์ดเล็กๆด้วยคริสเตียนโคลแมนครับ เป็น track and field นะครับ แล้วก็มีการ์ดแบบการ์ดหลอกมา เฮ้ย มีบอลแล้วทิโมธีเวียครับ อเมริกาเนาะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกับการ์ดเอ่อ Panini Topps เลยก็มีinfo สั้นๆ แล้วก็มีแบบนี่ด้วย แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ ของจินยูเฟรครับ ซองแรกจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซองที่ สองกันครับ อืม softball softball มันคล้ายเบสบอลนะ Stevie Wiss เฮ้ย Animal เป็นไพ่แบบสัตว์ เอ่อ อันนี้ insert นะ Darius Garland ของบาสเกตบอลครับ Alex Morgan ก็อันนี้ของเอ่อทีมชาติอเมริกาเนอะผู้หญิง แล้วก็ The King Animal เฮ้ยทำไมมันได้ The King สองอันเลยเนี่ยเนี่ย สวยดีเนี่ย คือการ์ดมันแบบมีสีบอลบอลจ้ะแล้วมันแบบเขาเรียกว่า sensitive to light นิดนึงด้วยนะ ผมคิดว่า Big strong smart and determined เฮ้ย อันนี้หนาๆ หรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง มีมีอะไรด้วยอยู่ในซองนี้ มาฟิลดอลเฮาเซอร์ครับ beach volleyball ครับ เอ่อโรสลาวิล soccer โจบอโรฟุตบอลเนี่ย อันนี้คือ splash ที่เขาพูดถึงอะบอกว่าเก็บครบอะไรนะ ห้าสิบ ใบอ๋อไม่มีอะไร อันนี้เป็นแค่ใบแบบหลอก ลืมไปเลยมีใบหลอก เอ่อ Scarface ครับเป็นแรปเปอร์นะครับ แล้วก็ Miles Bridges ครับบาสเกตบอลจบไม่มีอะไร เป็นการ์ดหลอก ซองที่ สี่ ครับ มันหนาหนา field hockey ครับโจบอโรฟุตบอลอันนี้คือรักบี้เนาะ Darius Garland ครับบาสเกตบอลอันนี้ก็เป็น splash เหมือนกันเนาะ Stephen Root actor ครับ นักแสดงแล้วก็ Wayne Gretzky เป็นฮอกกี้ครับ ซองถัดมาเลย มันซองแกะออกยากอันเนี้ย มันแพ็คมาแน่นกว่าปกติ แน่นกว่า Panini อะไรพวกนี้ Wander Franco ครับบาสเกตบอล Ben Simmons เอ้ย พูดผิด Wander Franco เบสบอลไม่ใช่บาสเกตบอล อันนี้ Ben Simmons บาสเกตบอล Erica Hossini surfing Christian Coleman ครับ track and field แล้วก็ LeBron James บาสเกตบอล ยังไม่เจอ hits เลยนะครับ สาม ใบ hits จะออก สาม อันปะเนี่ย กลัวไม่ออกมากเลยกับดวงของผมนะครับ มา Wayne Gretzky ครับฮอกกี้ แล้วก็ Joe Moravsky เป็น athlete ครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันคือใบลอยละ Ben Simmons บาสเกตบอลทำไมกราฟมันเล็กจังเนี่ย รุ่นอันนี้คือรุ่น Lumberjack ครับ Stevie Witt Softball แล้วก็ Ryan Stasik ครับ เป็นเอ่อ musician เป็นนักดนตรีนะครับ มาซองต่อไป คือตอนนี้มันไม่รู้แล้วอันไหนมีแบบชิ้นส่วนเสื้อไหนมีอะไร เพราะทุกซองหนาหมด มีการ์ดหลอกวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ มันมีหลายซอง Scarface ครับ Rapper Goldie เฮ้ย มีอะไรมาเนี่ย เอ้ย Goldie เป็น อันนี้เป็น ที วี Personality ครับ อันนี้คือ Hits แล้ว เอ้า อ๋อ ไม่ใช่ Hits ทำไมมันเป็นการ์ดสีดำอะการ์ดสีดำมัน rare ปะเอ่อมานันอะไรสักอย่างนะครับ เป็นหอฮอกกี้ครับ แล้วคนสุดท้ายโดมินิก้าซีโบโควาครับ เป็นนักเทนนิสนะครับ คือเวลาไม่เคยเปิดกล่องอ่ะ มันก็จะไม่รู้ว่าแบบ hits จะเป็นแบบไหน ก็ยัง กึกกักกักแบบงงๆอยู่ ซองแกะยากจริงๆเมซุตโอซิล ไมเคิลจอร์แดนครับบาสเกตบอล Tiger Animal เชซี่ไมส์แล้วก็เอ่อนักบาสนะครับ ซองนี้ไม่หนา Tigers ครับ Christian Coleman Track and Field เอ่อ Goldie เป็นใบเล็กๆเอ่อ Media Personality อันนี้แล้วก็ Joe Burrow ครับฟุตบอลหรือรักบี้นั่นเอง American Football อะง่ายๆ มาซองต่อไปเอ่อ Wander Franco ครับเอ่อ Baseball Jason Dominguez ครับ Baseball เหมือนกัน Ken Jennings อันนี้ผมชอบมาก เขาเอ่อโชว์ของ Jeopardy ตอนนี้เขาก็ได้เป็น host นะครับเนี่ย Jeopardy แล้วเขาเคยเป็นเอ่อคนแข่ง Jeopardy มาก่อน Fabiano Caruana ครับ แล้วก็เดนนี่ให้เหมือนมีเขาแล้วไม่ใช่หรออาจจะเป็นการ์ดแบบแนวนอน แต่เหมือนเห็นเขาแล้วนะอ้ายังไม่เจอลายเส้นซองนี้หนาอีกแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวในอาทิตย์หน้าเนี่ยแบบในช่องเราจะมีเปิดกล่องเยอะมากแบบ subscribe ไปเลยนะครับ อาร์ เจ Hampton ครับเอ่อ basketball Big Boy Rapper James Hosier เอ่อ ที วี Personality นะครับ ยังไม่เจอลายเซ็น Jamie Mungula แล้วก็ Timothy Way ครับ เหลืออยู่ เก้า ซอง เกินครึ่งละ Vince Russo ครับเอ่อ writer นักเขียน Bianca Andreescu Tennis Mesut Ozil Goody Jamie Mungula Boxing ครับ และอันสุดท้ายก็คือ Nick Lucena ครับ นักกีฬาหลายคนไม่เคยได้ยินชื่ออะก็ไม่เอ้ย อันนี้ฮิตแล้วครับ อันนี้ฮิตแล้ว หนามาก Dominik Cibulkova ครับ oh my god ออกเป็น patch รู้สึกว่าอันนี้ออกยากโคตรยากเลยนะครับ Jesse Labrick Cat Collection Devon Rex เฮ้ยรู้สึกอันนี้มันออกยากมากเลยนะ ผมเคยดูเนี่ย โอ้ย สวย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ search ก่อน โอเค ผมดูมาแล้วไม่ได้ออกยากอะไร อันนี้คือออกได้เหมือนดู odds มานะ ออกว่าหนึ่งใน แปดสิบแปด hobby โอเค ดังนั้น hit นี้ก็แย่ละห่วยไม่ออกแบบหายากๆหน่อย แต่จริงๆก็สวยดีอะคือมัน unique กว่าแบบของ Panini อะไรไง hit แรกมาแล้วครับ เรายังมีอยู่อีก ขอให้ออกลายเซ็นเถอะ อยากได้ลายเซ็นจริงๆ มา Ryan Stasik Musician Joe Moravsky Stephen Root Actor Mark Henry Strongman ครับ แล้วก็ Jinh Yu Frey เอ็ม เอ็ม เอ อันนี้เป็นโมเดลนะครับเอ่อ Theo Maledon Stephen Root Actor เอ้ย ชิ้นส่วนมาแล้วอันนี้ชิ้นส่วน Big Boy ครับ ชิ้นส่วนอะไรอะคือมันเหมือน provided by Big Boy แต่เขาไม่ได้บอกว่าชิ้นส่วนอะไร เสื้อมั้ง เสื้อใส่หรือเปล่าไม่รู้เลย Rapper นะครับ Big Boy hit ที่สองมาแล้ว อันนี้คือ Diving แล้วก็อันสุดท้ายคือ Vince Russo เป็นนักเขียนครับ ดูซิว่าหายากไหมแป๊บนึงนะ มันบอกว่าแบบหนึ่งในสาม หนึ่งในสามร้อย hobby อ่ะ ก็โอเคมั้งตอนนี้ไม่ run base รู้สึกว่ากล่องนี้จะเกลือแล้วแหละ ออกอะไรมาก็ไม่รู้สงสัยอันที่หายากจะเป็นอันที่มันชิ้นส่วนมาจากหนังสือนิทานอีสปมั้งเคซี่ไมค์ซีมอนมานูเอลว่ายน้ำบิ๊กบอย musician Tiger Animal แล้วก็เอ่อเดริสการ์เลนครับ เหลืออีกเอ้ย อันนี้อันหนาอีกแล้วอะหนาหนากว่าอันอื่นใช่ไหมเก็บอันสุดท้ายได้ไหมเดริสการ์เลนไมเคิลจอร์แดนเมแกนราปิโนของเอ่อฟุตบอลเนาะ soccer Tiger Woods กอล์ฟแล้วก็ Tiger Woods โอ้มันมีสอง variation มีแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนี่ย ถึงมีหน้าแบบเหมือนพูดชื่อแบบนักกีฬาคนนั้นซ้ำๆไปซ้ำๆมาสงสัยได้แบบแนวตั้งกับแนวนอนซองที่ สิบแปด ครับ LeBron James ครับเอ่อ Jenny Andrade Big Boy Rapper เออเนี่ยทำไมอันนี้มันคือเป็น rapper อีกอันหนึงเป็น musician งง Miles Bridge Basketball ครับ แล้วก็ Big Boy Rapper ทำไมมัน Big Boy เยอะจังเลย เป็นอะไรกับ Big Boy ครับเนี่ย มาซองที่ สิบเก้า ผมว่าเอาจริงๆนะ อันนั้นต้องเป็นแบบสแตมป์แน่เลยอะไม่น่าจะออกลายเซ็นละเบียนคาอันเดอร์สกูโรสเลเวลโดมินิกาอะไรสักอย่างนะครับ รุ่นกูดี้เจสันโดมินิงเกสเบสบอลแล้วก็นิกลูซีนาซองสุดท้ายฮิตออกอันนี้ละ จะเป็นใครครับ เป็นการ์ดหนา อย่าบอกว่าเป็นแบบไอเหมือนไอชิ้นส่วนอันนั้นอีกไม่เอาแล้วนะโหจริงๆผมยังอยากได้สแตมป์มากกว่าไอชิ้นส่วน patch อะไรเลยอะถ้ามันไม่ได้หายากอะมาชิโยมาเลดอน โอเคครับ เป็นชิ้นส่วนสแตมป์จริงๆด้วย อันนี้ของเจมส์การ์ฟิลด์นะครับ เป็นเอ่ออดีตประธานาธิบดีของอเมริกาเนาะเจมส์การ์ฟิลด์และอีกอันหนึ่งก็คือเบสบอลเป็นเบนซิมอนส์ครับเจมส์การ์ฟิลด์ vintage stamp อันนี้สแตมป์เก่าอ่ะ เออ ก็คือแบบรุ่นนี้มัน unique นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาแป๊บหนึ่งนะ ผมขอดูก่อนว่ามัน rare ไหม มันมีบอกว่าแบบเกรด A B อะไร ผมเป็นเกรด D Dog ก็หาได้ง่ายสุดเลยอะหนึ่งใน every หกสิบเจ็ด hobby โห ออกอันแบบ rare ๆหน่อยก็ไม่ได้อะโอ้ยโชคผม ก็วันนี้ อืม เรียกว่าไงดีอะเกลือไหมเออ เกลือเลยกัน ได้ Head of State ของ James Garfield นะครับ เป็นสแตมครับ แล้วก็ได้อันเนี้ย Cat Collection แล้วก็อีกอันนึงเป็นชิ้นส่วนเสื้อมั้งของ Big Boy ครับ นี่ก็คือ สามฮิตใหญ่ๆ คือมันก็ได้ฮิตเยอะนะ แต่ไม่ได้ลายเซ็นเลย ผมก็ตามหาลายเซ็นอยู่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ผมว่าใครอยากลองอะไรแปลกๆใหม่อะผมก็แนะนำกล่องนี้นะ มันโอเคดี ช่วยกดไลค์ให้หน่อยเลยกันครับ ผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ทุกคนที่ support ผมมาถึงขนาดนี้ ผมขอ สามสิบ ไลค์ได้ไหมนะ ผมขอ สามสิบ ไลค์หน่อยเลยกัน ขอวิวเยอะๆเลยนะครับ ได้ monetize ช่องสักทีนะครับ ก็ช่วยกันดูหน่อยเลยกันครับ เดี๋ยวเอ่อภายในอาทิตย์นี้ครับ ก็น่าจะอัปโหลดวัน อันนี้น่าจะอัปโหลดวันพุธนะครับ แล้วก็ส่วนวันศุกร์หรือวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีมาเปิดหลายกล่องเลยผมสั่งมาแล้วก็จะมีเอ่อยูโรที่มันเป็น hobby พิเศษของ Tmall นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ Panini Prizm Premier League ด้วยที่เป็นรุ่นพิเศษอันนี้คือแบบทุกคนต้องติดตามเลยจริงๆ มันจะสนุกมากนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับวิดีโอน่าจะยาวเลยก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูมาถึงขนาดนี้นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ